สวัสดีครับผม เลย์KUNGรวยนี่คือช่วงคนจริงไม่เติมเยอะ และช่วงคนจริงไม่เติมเยอะของผมนั้นก็ได้กลับมาอยู่เกม Bleach Mobile สามชาฮาจุงเบย ไม่รู้จะฮาไปไหนอีกแล้ว มันจะฮาอะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน และหลังจากที่ผมได้ไปล่อนเล่พเนจรอยู่พักหนึ่ง แต่ผมแค่ไปล่อนเล่พเนจรนะ ผมไม่ใช่คนจรจัด เพราะผมไม่ได้ไว้จรไง เฮ้อ ตลกกันหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าในเมื่อผมได้กลับมาสู่เกม Bleach Mobile สามชายครั้งนั้นผมก็ได้พบกับอาเจสุดสวยที่มีชื่อว่าชิบะ คูคาคุอ่าเป็นอาเจที่หน้าอกหน้าใจค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตระกูลชิบะนี่เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งของการ์ตูนเรื่อง Bleach เลยนะ ตระกูลชิบะนี่คือตระกูลของพ่อพระเอกพ่อของอิจิโกะของเรานั่นเอง สรุปง่ายคือว่าอิจิโกะนั้นก็เป็นลูกหลานของตระกูลชิบะ และก็นับญาติกับชิบะ คูคาคุนี่ด้วย ก็คือเป็นญาติของอิจิโกะนั่นเองสำหรับอาเจ๊คนนี้ และเมื่อผมได้กลับมาเล่นเกม Bleach Mobile สามชาติแน่นอนว่าเราต้องมาเปิดสุ่มกาชากันอย่างแน่นอนและกาชาครั้งนี้ก็นับถอยหลังเลยอีก ห้า ชั่วโมงเท่านั้นก็จะหมดสุ่มกาชาของ rate ของชิบะ คูคาคุแล้ว <laughs> ซึ่งเขาบอกเลยว่าการจะเปิดได้ตัวละครเต็มๆของเกม Bleach Mobile สามชาตินั้นเป็นอะไรที่ลิบหรี่และยากเย็นแสนเข็ญมันเกลือสุดๆไปเลยล่ะ มันเกลือสุดๆไปจริงๆแหละ ขนาดแบกิวยังบอกว่าผมไม่สามารถกินเกลือขนาดนี้ได้ ถ้าเองกินได้เองคงเป็นโรคไตตายแล้วแหละ <laughs> มา อย่ามาพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากเรื่องมากความกัน เอาเป็นว่าเราจะมาเปิดสุ่มกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงในการเปิดสุ่มกาชาครั้งแรก ในรอบหลายเดือนที่ไม่ได้เปิดสุ่มกาชาของเกม Bleach Mobile สามชาหาจริงๆนะ ไปครับผม ครั้งแรกสิบใบ ทำไมมันสะดุดและกึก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 มันเป็นงึกงึกงักงักครับผม <laughs> ยาจิรุ แม่สาวน้อยยาจิรุที่ไม่ค่อยจะมีบทบาทสักเท่าไหร่ในเรื่องนะครับผม เป็นตัวประกอบ ตอนจบก็กลายเป็นบางไคของซาราคิซะงั้น เป็นได้ยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน สรุปแล้วเธอเป็นคนหรือเปล่า ครับผมไปต่อ อีกสิบใบ จังหวะนี้จะว่ายังไงกันว่าจะจะเป็นยังไงจะเป็นงึกงึกงักงักหรือเปล่า มาซึโมโตะลันเงคุ แม่สาวอุกแตงโมในตำนานก็มานะจ๊ะ <laughs> โอ้โหผมได้เศษชิ้นส่วนหินสีแดงอะ <laughs> มันได้เรียกว่าเศษชิ้นส่วนที่ไหนแล้วมันเรียกว่าหินสีแดงหรือเปล่า หินที่ใช้แลกตัวละครพิเศษแบบพิเศษแบบมากกว่า เอส เอส อาร์ คือพิเศษแบบพิเศษแบบจริงจังครับผมพิเศษจริงใจพิเศษไม่ใส่ไข่สองฟอง มั่วไปเรื่อยให้เถอะจังหวะนี้แพ็คที่สามเข้าไปแล้ว โอ้โหเศษชิ้นส่วนของบางไค นี่จิโอบัจิคิมารุ <laughs> เมื่อกี้ที่เปิดมาสามแพ็คใช่ไหมเศษชิ้นส่วนของอาเจเนี่ยอาเจชิบะเนี่ยมาแค่เศษเดียวเองนะถ้าผมจำไม่ผิดไม่พลาดไปเศษเดียวเท่านั้นครับผมไปต่อ ด้วยความช้ำใจที่เจ็บอยู่ในซวง เจ็บแปลบๆแสบไปถึงไอ้ขนตางอนอีก <laughs> ลืดจิต เนี่ย หล่อมากนั่นเองโอ้โหผมเห็นมาลางๆนะไอ้พระเอกอิจิโกะก็มาบางกูไม่ใช่บางใครขอโทษในคำหยาบนะครับผม ไอ้เจ๊มาอีกหนึ่งเศษครับผมช่วยกันนับไปนะสองเศษแล้วสองเศษครับผมสองเศษแล้วนะ ไปต่อครับผมอีกสิบใบอีกสิบใบอีกสิบใบ เจ๋ยจังหวะนี้แค่สิบเศษนี้ผมจะไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วดวงคนอย่างผมนี่ยืนหนึ่งมาตลอดครับผม มาถึงเกมนี้กลับมาเปิดอีกครั้งมันก็ต้องได้แค่สิบเศษเท่านั้นน่ะ โอ้โหมาโมลูซิเกชตะบักทา เอ้ย มาอีกหนึ่งเศษครับผมรวมเป็นสามเศษแล้วโอ้โหดีใจหรือเปล่าถามว่าดีใจหรือเปล่าเฮ้ยเถอะเอ้ย ยังไงครับผมไปต่ออย่างนี้จังหวะนี้หลับตาลืมตากระพริบตาโอ้โหมาสองเศษชิ้นส่วนในหนึ่งแพ็กเกจเดียว เอออิจิมารุไม่ใช่สิมาดาราเมอิคาคุคุ ได้มาอีกสองเศษชิ้นส่วนครับผม รวมเป็นสี่แล้วนะเฮ้ยรวมเป็นห้าสิรวมเป็นห้าแล้วใช่หรือเปล่าผมจำไม่ได้ <laughs> แล้วท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมได้กี่เศษแล้วเนี่ย ยังไงครับผมโอ้โหมาอีกแล้วครับผมแม่อกแตงโมของผม มัตสึโมโตะรันไงคุนี่นะคือนางเอกในดวงใจอีกหนึ่งคนในการ์ตูนซีรีส์ Bleach สามท่า <laughs> เฮ้ย ไออิริชินายาจิรุ ข้าละเบื่อเจ้ายิ่งนักไปเป็นบางใครอะไรก็แล้วแต่โอ้โหครั้งนี้ไม่ได้ครับผมเงียบกริบเลยเงียบจริงๆ จอนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆสำหรับพ่อหนุ่มขนตางอนคนนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆมาบ่อยเหลือเกิน มาทำไมเนี่ยมาทำไม ทำไมมาทำไม ไม่มีเศษชิ้นส่วนสีทองเลยมีแต่หินแดงๆมาให้สิบหินด้วยกัน เฮ้ยเหนื่อยครับผม <laughs> เหนื่อยอ่ะเหนื่อยโอ้โห สีทองครับผม ตัวละคร เอส เอส อาร์ ครับผมหนึ่งในหัวหน้าหน่วยเป็นหัวหน้าหน่วยที่สอง เออโถ ซุยฟง ซุยฟงเฮ้เฮ้เฮ้ เหลืออีกเจ็ดสิบใบเปิดด้วยกันโอ้โหเปิดมาอย่างยาวนานยาวไกลและยืดยาว เหนื่อยครับผมเหนื่อยจังหวะนี้เหนื่อย ไปอีกสิบใบ ได้ห้าสิบใบแล้วเราจะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหนี่คือนางเอกในหนึ่งในดวงใจอีกคนหนึ่งผมคือแม่สาวน้อยคนนี้เลยครับผมคุชิกิลูเคีย นี่คือสาวงามที่สุดในเรื่อง <laughs> เฮ้ยมาซ้อนสองตัว <laughs> ในแพ็กเกจเดียว บ้าไปแล้ว แม่สาวน้อยน้อยจริงๆแหละที่หน้าอกของเธอนี่ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> เปิดอีกหนึ่งครั้งครับผมผมจะไปนับกันว่าผมได้กี่เศษชิ้นส่วนแล้วสำหรับอาเจชิบะ ไปครับผมครั้ง สุดท้ายที่เราจะเปิดให้มันเหลือห้าสิบยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกเหลือห้าสิบโอ้โหมาครับผมใครวะ <laughs> จะตกใจทำไมผมจะตกใจทำไม
に間違いなどあり
คุโรซึจิเมนเนมเนนนั่นเนนเออช่างช่างเถอะ โอ้โหครับผม เออซิบิยา มาดาดาเมอิคาคุโค โอ้โหได้เศษหินสีแดงมาสามเศษด้วยกันซึ่งผมไม่ได้ดีใจอะไรเลยนะ นี่เราเปิดสามารถเปิดกล่องได้สามกล่องแล้วครับผม เราไปดูเศษชิ้นส่วนที่เรารวบรวมมาได้แล้วจะดีกว่าว่าเราได้เศษชิ้นส่วนของอาเจชิบะมากี่เศษแล้ว จังหวะนี้ขอดูหน่อยนะ อยู่ไหนวะ อาเจชิบะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนตาผมไม่ค่อยจะดี <laughs> ผมได้กี่เศษแล้ว โหได้มาหกเศษแล้วครับผมเหลืออีกสี่เศษชิ้นส่วนเท่านั้นกับการเปิดอีกห้าครั้ง อีกห้าสิบใบเปิดมาก็ผมมาจังหวะนี้ดวงนี่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมันอยู่ในกระแสเลือดอะความดวงดีของผมอะ ไปครับผมอีกห้าสิบใบสุดท้าย อีกหนึ่งชุดมาไม่มาไม่มาครับผม เฮมง พูดง่ายๆคือผมต้องเปิดได้อีกอีกแพ็คละหนึ่งเศษครับผมแพ็คละหนึ่งเศษก็ยังดี <laughs> เหลืออีกสี่สิบเปิดได้สี่แพ็คและในแต่ละแพ็คที่ผมเปิดนั้นผมต้องได้เศษชิ้นส่วนของอาเจชิบะอย่างน้อยหนึ่งเศษถึงจะแบบสามารถเอามารวมแล้วทำเป็นตัวละครเต็มๆได้หนึ่งตัว เป็นอะไรที่ยุ่งยากและเหนื่อยมากครับผม ยังไงครับผมอย่างนี้จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยเมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ลำดับที่สามของหน่วยที่สิบสามทำใจร่มๆครับผมเหลืออีกสามแพ็คเท่านั้นดวง ดวงยังไงดวงยังไงครับผมจังหวะนี้เผลอๆไปแล้วจังหวะนี้เผลอๆไปแล้วนะจ๊ะจังหวะนี้มาสองเซตไหมมาเซตเดียว มาเซตเดียวผม เอ้ยบางไข่ บางไข่บางผมเนี่ยไงโอ้โห เจ็บปวดครับผมเจ็บปวด <laughs> เหลืออีกสองแพ็ค สองแพ็คนี้พลาดไม่ได้เลยนะต้องได้สองเศษนะสองแพ็คนี้ต้องได้สองเศษครับผม จังหวะนี้ตรงกลางใจความเจ็บปวดที่มี ยังไงครับผมยังไงจังหวะนี้ยังไงมาไม่มาไม่โอ้โหมาหนึ่งเศษ เฮมง โอ้โหสองเศษโอ้โหเมื่อกี้ตาฝาดเหมือนนึกว่าได้แค่เศษเดียวได้สองเศษครับผมจังหวะนี้ ลอยตัวเลยครบแล้ว ครบแล้วครับผม ครบแล้วนะ ครบสิบเศษชิ้นส่วนนะแต่ยังเปิดกล่องไม่ได้ <laughs> คือผมเปิดได้สิบเศษชิ้นส่วนแล้วไงขอออกไปชมก่อน เปิดได้สิบเศษชิ้นส่วนแล้วครับผมดูซะก่อนดูให้เต็มตาสิบเศษชิ้นส่วนของอาเจชิบะ คูคาคุครับผม ได้สิบเศษชิ้นส่วนแล้วก็คือว่า ในการเปิดกาชาครั้งนี้ของเกม Bleach Mobile สามชาตินั้นผมไม่เกลือนะเอาจริงๆคือว่ามันไม่มีโอกาสให้ตัวละครเต็มๆแบบไม่ต้องรวมเศษหรอกเกมนี้แบบว่ามันมีโอกาสจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะสำหรับไอ rate เนี่ยไอ rate ในเขาเรียก rate จำกัดเวลาไม่ใช่ rate พิเศษไอ rate พิเศษ rate นอกที่เป็นตัวละครแบบ costume แปลกๆอ่ะอันนั้นนะมีโอกาสได้แต่ถ้าเป็นตัวละครในเรื่อง Bleach Mobile สามชาติที่มาแบบจำกัดเวลาแบบเนี้ยมันน้อยหรือว่ามันไม่มีโอกาสเลยผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยเปิดได้เลยสำหรับจำกัดเวลาของตัวละครที่มาในแบบจำกัดเวลานะพูดเองก็งงเองแหละ ไปครับผมเปิดครั้งสุดท้ายเพื่อเราได้ทำภารกิจเปิดให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบใบเปิดนะครับผมไป โอ้โหแพ็คสุดท้ายมาครับผม อิลิชินะ อัมปกเตดูเด โอ้โหยังอุตส่าห์มาอีกหนึ่งเศษให้ผมได้สบายใจ <laughs> ผมสามารถเปิดกล่องภารกิจในการเปิดสุ่มกาชาได้ห้ากล่องแล้วก็จะรวมกับเศษที่ผมเปิดได้อีกสิบเศษหรือสิบเอ็ดเศษนั่นแหละแล้วก็มารวมกันให้เป็นห้าสิบเศษชิ้นส่วนเพื่อเอาไปรวมให้เป็นตัวละครเต็มๆเป็นอะไรที่โคตรยุ่งยาก <laughs> เราไปรวมเศษตัวละครให้เป็นตัวละครแบบเต็มๆเพื่อเป็นขวัญตาขวัญใหญ่ขวัญอะไรก็แล้วแต่กันดีกว่าล้อมรวมชิบะคูคาคุครับผม ไปเราไปดูอาเจ๊กันหมาผมหลอมรวมเจ๊ชิบะคูคาคุให้ดูเป็นขวัญตากันโอ้โห
俺を誰だと思ってやがんだ。
<laughs>
Good job!
เจ๊ชิบะนี่ก็น่าอกน่าใจไม่ได้ด้อยไปกว่ารันเงคุนางเอกอันดับสองของผมเลย <laughs> สำหรับวิดีโอการเปิดสุ่มกาชาของเกม Bleach Mobile สามชาติในครั้งนี้นั้นผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่าแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่าน ตลอดไป